อุ้ยสวัสดีค่ะ เช้า เช้านี้ก็มาอีกแล้วนะ ลุงมาอีกแล้วอ่ะ เมื่อกี้เข้มมากเลยอ่ะ ตกใจเลย ครั้งครั้งแรกที่ฉีดของทุกๆครั้งที่ทำการฉีดนะคะ ก็ก็จะมีเขาเรียกว่ามีสัญญาณที่ดีนะคะ อันนี้พี่ตีกำลังฉีดต้นต้นที่ปูเป้กำลังรักษาโรคไฟทอปธอร่านะคะ อ่าเห็นไหมคะเนี่ย อ่า นี่ให้ดูที่ ที่ฉีด ที่รักษาไฟท็อปนะคะ ก็ เราก็ถ่ายอย่างนี้ได้เลย เพราะว่าของเราไม่มีเคมีนะคะ เห็นละอองไหม เฮ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะ <laughs> ตกใจคือเห็นลุงกินน้ำ <laughs> ตก มันสองสองรอบ สองครั้งแล้วอะค่ะ เนี่ยเนี่ยมาอีกแล้วเห็นไหมสองครั้งกับการที่ทุกๆครั้งที่เริ่มฉีดอะค่ะ ลุงกินน้ำเขาก็จะมา มา มาเป็นปฐมฤกษ์ให้ตลอดเลยอะค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่า เขาเรียกว่าของไม่ค่อยมีแต่พอเจอขนาดบอกที่แล้วก็เจอ ครั้งนี้ก็เจอ ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคะ <laughs> ก็แล้วก็ครั้งที่สองนะของสวนยางนะคะ เนี่ยค่ะพี่ๆคะตอนนี้ลุง <laughs> ลุงก็ยังมาอยู่เลยนะคะ ขนาดแบบว่า เออเออเราก็มาลงที่อื่นแล้วเนี่ยลุงกินน้ำเขาก็ยัง <laughs> ยังตามเรามาอยู่นะคะ เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ลุงกินน้ำโอ้ว้าวสวยไหมคะ นี่ เอ้ยนี่เต็มเต็มเลยอ่ะพี่ตีโอ้ย โอ้ย อืม ชัดอยู่นะคะ เห็นลุงกินน้ำไหม นี่โอ้ โอ้โห สวยมากเลยเห็นลุงกินน้ำมาชัดๆเลยค่ะโอ้ยชัดเลย พอบอกชัดชัดชัดเลยอ่ะชัดชัดหน่อยอ้าวชัดชัดหน่อย เดี๋ยว โอ้ยรูปพี่ตีแคป ถ่ายได้ถ่ายได้ ทุกๆครั้งที่ฉีดเธอจะมี อ่าเขาเรียกว่าสายลุงเปลี่ยนชื่อไปละเปลี่ยนชื่อไปแล้วไม่ต้องชื่อฉีดละสายลุงแล้วกัน ทุกๆครั้งที่ฉีดยาจะเขาเรียกว่าสายลุงก็จะมาด้วย เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อสายลุงไป <laughs> เอาจริงๆ ชื่อสายลุง นะ
กดหัวใจให้หน่อยนะ เชิบเชิบ